ที่ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมานะครับ ก็ วันนี้เราก็มาพบกับการหาเห็ดอีกแล้วนะครับ ก็ มากลางคืนนะครับ ถ้าบอกว่ามากลางคืนเขาจะให้ไฟฉายส่องนะครับแล้วจะเจอ นะครับโอ้โหนี่เจอนะครับ นี่ นี่นะครับหลายดอกนะครับ นี่ครับ เจอแล้วนะครับ ต้องเอาไฟฉายส่องเอานะครับ แล้วจะเห็นชัดมากนะครับ นี่ครับ โอ้โหดอกกำลังตูมนะครับ ดีนะครับ ไม่เดินเหยียบเมื่อกี้นี้ นี่ครับ กำลังขึ้นนะครับนี่ครับ นี่นะครับดูนะครับ แทงไปแล้วนะครับ ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เรามาดูนะครับก่อนนี้นะครับ ยังไม่หมดนะครับ ยังมีอีกนะครับ มีรอยของงัดไปแล้วนะครับ เนี่ย แต่ว่ายังโผล่อีกนะครับ นี่ครับ นี่ครับยังเห็นอยู่เลยนะครับ นี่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  นี่นะครับ แต่อันนี้รอยเขางัดไปมั่งแล้วนะครับ <laughs> รอยเขางัดไปแล้วลากดำเลยนะครับ <laughs> นี่ครับนี่นะครับ ได้แล้วนะครับ โอ้โหดูนะครับกอนี้ได้ขนาดนี้เลยนะครับกอเดียวนะครับ นะครับถ้าไฟฉายส่องเราจะเห็นชัดมากนะครับ กำลังตูมๆนะครับ ก็ตูมๆแบบนี้เขาบอกตอนนี้300นะครับ <laughs> แต่ถ้าบานแล้วก็เหลือ200นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อไปนะครับ